ครับ สวัสดีครับทุกคน จริงๆผมตั้งใจจะถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอ ทำการรีโนเอ่อการบำรุงบ้านนะครับ ปรับปรุงบ้านนะครับ คือขัดพื้นแล้วก็จะ จะทายูริเทน ก็ค่อนข้างจะถ่ายคลิปเก็บเอาไว้แล้วเดี๋ยวจะไปตัดต่อให้ให้ดูทีเดียว ทีนี้บังเอิญตอนที่เก็บเป็นภาพนิ่งเนี่ย ผมตั้งกล้องถ่ายรูปอยู่ประมาณ รูปที่สี่รูปที่ห้า รูปที่สี่ก็คือถ่ายพื้นถ่ายพื้นรูปที่หนึ่งถ่ายพื้นรูปที่สองที่เดียวกันนะครับรูปที่สามรูปที่สี่เสร็จแล้วพอรูปที่ห้าก็ตั้งกล้องมือนิ่งๆเนี่ยแหละกำลังจะกดชัตเตอร์ปุ๊บมีแสง มีแสงแสงแปลกแล้วกันแสงประหลาดแล้วกัน วิ่งออกมาจากทางประตูห้อง จากทางประตูห้องวิ่งเข้ามาจะชนกล้องจะถึงกล้องอยู่แล้วแล้วก็วนออกไปแล้วก็หายไปซึ่งผมเป็นคนถือกล้องอยู่กำลังจะกดชัตเตอร์เนี่ยกำลังจะกดถ่ายปุ๊บเนี่ย เห็นแบบเต็มเต็มตาเลยผมไม่ได้ขยับกล้องไม่ได้ขยับอะไรปุ๊บเป็นแสงที่มีเหมือนกับมีชีวิตมีเนี่ยวิ่งเข้ามาหาแบบเหมือนปลาว่ายน้ำเข้ามาหาแล้วก็วนออกไป นี่คือประสบการณ์จริงก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือจะให้ดูให้ดูไปเรื่อยๆว่าคลิปที่ที่ผมกำลังถ่ายทำไว้เพื่อที่จะทำการ แชร์ให้ดูว่าเราเป็นช่างเราไม่ได้เป็นช่างเราก็สามารถที่จะทำพื้นทำพื้นเป็นพื้นไม้ให้มันเงา ทายูริเทนอะไรเงี้ยปุ๊บเป็นคลิปก็ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยจะมี มีเรื่องของการแชร์อัลบั้มรูปที่ผม ถ่ายคลิปไปอันนี้ไป ทีละ step ปุ๊บแล้วก็ไปกดภาพถ่ายไว้เพื่อที่จะทำเป็น backup ไว้เพื่อที่จะไปตัดต่อเพื่อจะแชร์ในเรื่องของการทำขั้นตอนในการทายูริเทนหรือในขั้นตอนในการทำพื้นไม้ให้ให้มันดูสวยงามขึ้น ทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูไปดูรูปกันนะครับตกลงแล้วก็เป็นรูปที่ที่ถ่ายติด ช่วงมันเป็นช่วงช่วงที่เร็วมากตอนที่กดติดแสงประหลาดเนี่ย ผมขออนุญาตจะใช้คำว่าวิญญาณได้ไหมไม่ผมกลัวโดน เอ ไอ จับ เป็นภาพที่ที่เป็นแสงที่เหนือความคาดหมายแล้วกัน เป็นแสงที่เหนือความคาดหมาย เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันนะครับว่า ขั้นตอน ที่ผมถ่ายปุ๊บรูปที่หนึ่งรูปที่สองรูปที่สามปุ๊บก็ตั้งกล้องเหมือนเหมือนเหมือนกันนะมือนิ่งๆปุ๊บเนี่ยกำลังจะกดชัตเตอร์เนี่ยปุ๊บติดขึ้นมาเฉยเลยขณะที่เล่าอยู่นี่ปุ๊บก็ยังมีอาการตื่นเต้นอยู่เลยครับเพราะมันเพิ่งจะเกิดสดๆร้อนๆเรา ผมเคยเห็นเคยเห็นภาพประเภทอย่างเงี้ยในคลิป ในคลิป ในคลิปเมืองนอกมั่งในคลิปเมืองไทยมั่งที่เป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นภาพกดติดวิญญาณแต่ผมไม่ได้ใช้สำหรับรูปนี้นะครับผมผมไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นนะครับอ่า ที่เขาบอกว่าเป็นรูปกดติดวิญญาณแล้วก็มีนักวิชาการ ออกมาพูดว่าเป็นแสงหักเหเป็นเรื่องของมุมกล้องเป็นเรื่องของฟิล์มเป็นเรื่องของแฟลช ไอ้ส่วนตัวที่ผมเจอเนี่ย ผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่ามันเป็นเหมือนมันเหมือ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 นปลาว่ายน้ำเข้ามา พอจะถึงหน้าตู้กระจกซึ่งเหมือนกับเป็นกล้องเนี่ยปุ๊บกล้องเนี่ยปุ๊บวิ่งเข้ามาปุ๊บก็มาถึงถึงกล้องปุ๊บเนี่ยแล้วก็ม้วนหางออกไป ม้วนม้วนตัวออกไป แต่ตอนที่ผมเห็นปุ๊บเนี่ยเป็นแสงที่สว่างจ้าเลยนะครับเป็นแสงสีทองสว่างจ้าเลยวิ่งเข้ามาแบบฟืบแล้วก็วิ่งออก ซึ่งเป็นช่วงเสี้ยววินาทีนิดเดียวเองอะแต่ผมเห็นภาพได้ชัดเจนผมขอขอการันตีเลยว่านักวิชาการไม่ต้องมาคอมเมนต์นะครับ ผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจเลยว่าไม่ใช่เรื่องของวิชาการไม่ใช่เรื่องของแสงหักเหไม่ใช่เรื่องของอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ อ่าเป็นการ เป็นการตั้งมือนิ่งๆปุ๊บเนี่ยกำลังจะถ่ายปุ๊บเนี่ยระหว่างที่กำลังจะถ่ายมีวิ่งเข้ามาปุ๊บแล้วเผอิญมือผมตกใจแล้วผมก็ขนลุกแล้วผมก็กดคือกดไปโดยอัตโนมัติคือจังหวะมันเป็นจังหวะพร้อมกันมากๆเลยครับ เอ่อก็ติดมาเท่าที่ให้เห็นให้ให้เป็นหางตอนที่จะวิ่งเข้ามาชนแล้วก็จะม้วนออกไป อืม ก็โอเคก็เดี๋ยวเรา ไปดูรูปกันแล้วกันนะครับเป็นรูปที่ ที่เรียกว่าแสงแสงประหลาดแล้วกันผมไม่อยากจะใช้คำว่ากดติดวิญญาณเนาะ แสงประหลาดอืม ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับแล้วก็ผมก็แชร์รูปในอัลบั้มมือถือว่าเออผมถ่ายขั้นตอนวิดีโอที่หนึ่งวิดีโอที่สองเตรียมไว้ตัดต่อวิดีโอที่สามเตรียมไว้ตัดต่อแล้วก็มีรูปหนึ่ง สอง สาม สี่ซึ่งเป็นเป็นมุมเดียวกันซึ่งผมก็ถ่าย ตอนที่จะกดชัตเตอร์ปุ๊บจังหวะพอดีเลยเดี๋ยวไปดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แชร์ประสบการณ์เฉยๆนะครับ ไม่ต้องมาท้าพิสูจน์นะครับไม่ต้องมาท้าพิสูจน์ไม่ต้องอผมต้องการความเป็นส่วนตัวเป็นนี่เราแชร์เรื่องของประสบการณ์ที่เราเราเจอประสบการณ์ตรงที่เจอกับตัวเองไม่ต้องมาติดต่อเข้ามาเพื่อจะขอทำการถ่ายทำตั้งกล้องจริงๆแล้ว บ้านหลังนี้ตอนที่ทำปุ๊บก็มีประสบการณ์อีกหลายเรื่องนะครับ ระหว่างที่ทำปุ๊บนี่ก็มีคนถูกหวยอยู่สอง สองชุดนะครับ ช่างถูกหวยสองชุดสองงวดติดเลยนะครับ แล้วก็ช่างที่ปูกระเบื้องนะครับ เพราะด้านล่างเนี่ยจะทำเป็นเป็นกึ่งประยุกต์นะครับ ด้านบนเป็นเป็นบ้านทรงไทยเก่า ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นบ้านกึ่งประยุกต์ก็ปูทำตั้งเสามาแล้วก็ปูกระเบื้อง ระหว่างที่เขาปูกระเบื้องเขานอนพักตอนกลางวัน ก็ฝันเห็นผู้ชายสองคนบอกให้ทำบ้านให้ดีๆทำให้สุดฝีมือเลยนะ เขาก็มาเล่าให้ผมฟัง นะครับ ส่วนเรื่อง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 ประสบการณ์อื่นๆนี่มีเยอะนะครับบ้านหลังนี้แต่ว่า เขาบอกก่อนเลยว่าไม่ต้อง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 มาท้าพิสูจน์อะไรกันนะครับ แล้วก็ขอความเป็นส่วนตัวนะครับ อันนี้แค่แชร์ประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วก็เป็นสิ่งที่เราไม่คิดว่าจะได้เจอ แล้วก็พอเจอเสร็จแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร แต่ตัวส่วนตัวผมมั่นใจเลยว่าใช่แน่ๆใช่แน่ๆชัวร์แต่ ด้วยวิจารณญาณอันนี้ก็ให้ ถ้าเกิดเป็นเป็นเป็นคนที่อ่าเป็นเด็กก็ขอให้ผู้ใหญ่แนะนำนะครับว่าว่าเป็นเรื่องการแชร์ประสบการณ์อย่างเดียวนะครับ เรา เราไม่ได้มอมเมาหรือว่าจะต้องการให้ให้เชื่อในสิ่งที่ เราไม่ได้ต้องการจะทำคอนเทนต์นะครับ อันนี้เป็นการแชร์ประสบการณ์จริงๆนะครับ ซึ่งซึ่ง ผมว่ามันน่าจะแชร์ครับ เพราะว่าเพราะว่ามันได้เป็นวิทยาทานเป็นองค์ความรู้หรือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ คือส่วนตัวผมก็เป็นเรื่องเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ถ้าไม่เห็นกับตาวันนี้ผมก็จะไม่แชร์ ผมก็จะไม่พูดถึงเรื่อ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 งแบบนี้ให้ให้ ให้ให้เกิดคำคอรหาหรือว่าให้เกิดความสงสัยผิดเพี้ยนกันไป เราลองไปดู รูปดู ขั้นตอนการทำที่เป็นภาพประกอบแล้วกันเนาะแต่จริงๆแล้วไฮไลท์ก็อยู่แค่แค่ภาพภาพนั้นภาพเดียวแหละครับที่ว่าถ่ายได้เห็นหางๆเป็นแสงเป็นแสงที่วิ่งมาเป็นแสงสีทองสว่างมาก สว่างกว่าในรูปที่เห็นนะครับ ตอนที่ผมที่ผมถือกล้องอยู่ปุ๊บเป็นเป็นเป็นแสงที่แบบสีทองจริงๆเลยครับเหมือนเหมือนทองอ่ะวิ่งเข้ามาหาจะชนแล้วก็วิ่งวนออกไปมาถึงหน้ากล้องมาถึงหน้ากล้องแต่ก็วนออกไป นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ